ทีนี้พาคุณผู้ชมไปช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลกันมั่งนะคะ ที่ว่าต้องทำพันนี้ก็เพื่อจะเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรทางธรรมชาติ และก็เป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พื้นที่ชายฝั่งค่ะ ทางศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รวมกับหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชน จัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะในพื้นที่ของเกาะนกเภานะ ไปแลบรรยากาศกันค่ะ โดยระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดกิจกรรมหมู่บ้านซ่อนชนคนรักทะเล
อืม
ที่เกาะนกเภาเนี่ยค่ะตำบลดอนซักอำเภอดอนซักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละ
ครับ
รวมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่4สุราษฎร์ธานี ด้านศุลกากรบ้านดอน องค์การบริหารส่วนตำบลดอนซัก บริษัทห้าทิพย์จำกัดมหาชน และก็บริษัท PK Trading Marine จำกัดหรือว่าท่าเรือ PK ค่ะนอกจากนี้ก็มีผู้นำชุมชนประชาชนและก็นักเรียนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมค่ะ
ครับ ครับกิจกรรมประกอบไปด้วยการบรรยายเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับความสำคัญของปะการังสาธิตการใช้อุปกรณ์การปลูกปะการังพร้อมทั้งลงพื้นที่ปลูกปะการังน้ำตื้นจริงนะครับรวมถึงการเก็บขยะบริเวณชายฝั่งนะครับโดยเพื่อได้กับเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรระบบนิเวศทางทะเลเพิ่มแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำสร้างรายได้แก่ชาวประมงพื้นบ้านนะครับอีกทั้งยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นการทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองนะครับนะให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยนะครับการใช้เรือความเร็วสูงในคอนโซลชนนะ40 4003นะครับเดินทางไปยังพื้นที่แล้วกิจกรรมเต็มไปด้วยความเรียบร้อยนะครับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะครับของศรชลครับ
ค่ะ